สิ่งที่คุณพิธาทำเนี่ยนะคะมันทำให้สังคมไทยเนี่ยช็อกไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราเคยเจอแต่ผู้นำที่ขี้เกียจเฉื่อยชาทำงานแบบหลังม่านงุบงิบงุบซุบซิบกันแล้วทำอะไรเนี่ยก็คือประชาชนเนี่ยไม่ได้รับรู้แต่ว่าคุณพิธาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบ ชัดเจนแล้วก็แสดงออกซึ่งตรงเนี้ยความขยันของเขาเนี่ยมันทำเขาเรียกว่าการทำงานเชิงรุกนะคะแต่คนก็ไปมองว่าเขาเนี่ยออฟไซด์ใช่ไหม ซึ่งสิ่งที่คุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลทำเนี่ยถามว่าประชาชนเสียหายตรงไหนไม่ได้เสียหายอะไรเลยประชาชนได้ประโยชน์มากมายเพราะว่าเขาทำงานก่อนที่ประชาชนจะร้องขอ ทำไมเวลาที่ตอนหาเสียงเนี่ยรู้จักวิ่งไปหาไปขอคะแนนเขาเหนื่อยแค่ไหนร้อนแค่ไหนไกลแค่ไหนรู้จักไปขอคะแนนเขาพอเขาเลือกมาให้คะแนนมาเพื่อที่จะมาทำงานแล้วหยุดไม่ทำหรอ แต่ว่าพิธากับก้าวไกลเนี่ยเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ประชาชนให้ฉันทามติเข้ามาเขาก็เริ่มต้นทำงานทันทีไม่ต้องรอให้ใครมารับรองแต่เสียงของประชาชนเนี่ยรับรองเขาโดยปริยายไปแล้วเราลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราเห็นลุงตู่นะคะลงพื้นที่ไปหาเสียงแต่ก็อ้างว่าไปตรวจราชการ เสร็จเรียบร้อยหลังเลือกตั้งมา3 สัปดาห์ ไม่ไปตรวจราชการแล้วเหรอฮะ ซึ่งมันเห็นได้ชัดนะว่าตอนที่จะไปเอาคะแนนเสียงเขาเนี่ยโอ้ยก็แบบไปได้เหนื่อยแค่ไหนก็ไปแต่พอเลือกตั้งเสร็จไม่กลับไปแล้วไม่ลงพื้นที่ไม่ให้ประชาชนเนี่ยได้พบปะอีกแล้วซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทำให้ประชาชนเขาเห็นความแตกต่างนะคะก่อนเลือกตั้งโอ้โหแบบไปหาจังเลยพอหลังเลือกตั้งแล้วหายไปเลยซึ่งตรงข้ามกับพิธาแล้วก็ทีมก้าวไกลหลังเลือกตั้งเขาทำงานทันทีเนาะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการที่เลือกมานะ ซึ่งตรงข้ามกับบรรดาลุงๆทั้งหลายเนี่ยนอกจากจะ ไม่ทำงานต่อไม่ไปพบปะประชาชนอีกแล้วหลังเลือกตั้งพอรู้ว่าแพ้ก็ยังปฏิเสธที่จะส่งมอบงานให้กับคนที่เขาชนะเลือกตั้งไม่แสดงท่าทีอะไรเลยนะคะอันนี้เนี่ยการที่คุณพิธาและก้าวไกลเริ่มทำงานทันทีเนี่ยด้านหนึ่งมันก็โชว์ฟิตใช่ไหมคนรุ่นใหม่ทำงานเร็วไม่เชื่องช้านะ ไม่ใช่ประเภทที่แบบต้องรอให้รับรายงานก่อนคุ้นๆใช่ไหมคะนายกของเราคนหนึ่งยังไม่ได้รับรายงานถ้าไม่มีรายงานไม่ทำงานแต่อันเนี้ยเขาทำก่อนนะแล้วก็การที่เขาทำงานตามที่ประชาชนมอบหมายมาเนี่ยมันก็เหมือนกับหลังพิงประชาชน เพราะว่าเขาได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนพอเขาทำงานให้ประชาชนเนี่ยใครที่มาขัดขวาง มันก็จะประชาชนก็จะมองเห็นนะแล้วมันก็เป็นเหมือนกับเกราะให้กับพรรคก้าวไกลไปโดยปริยายว่าต่อไปเนี้ยใครจะมาทำอะไรพรรคที่ประชาชนเขาเลือกมาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาจะไม่ยอม นะเขาจะไม่ทน แล้วยิ่งการที่คุณพิธาแล้วก็ทีมก้าวไกลเนี่ยเดินสายไปพบกับองค์กรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นมิติใหม่นะมันเป็นมิติใหม่สำหรับประเทศไทยแต่สำหรับประเทศตะวันตกเนี่ยมันไม่ใหม่เลยเขาเรียกว่า ช่วงของการเปลี่ยนผ่านอำนาจนะเป็น transitional period ซึ่งใครที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะต้องไปเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่ตำแหน่งโดยการไปดูว่าของเดิมนั้นเนี่ยทำอะไรมาแล้วแล้วเขาจะไปทำต่อได้อย่างไรส่วนองค์กรต่างๆเนี่ย ที่คุณพิธาเขาเดินทางไปพบเนี่ยเขาก็ไปซาวเสียงไปฟังว่าถ้าเขาจะใช้นโยบายที่เสนอกับประชาชนไปตอนหาเสียงเนี่ย
อืม
บรรดาองค์กรสถาบันต่างๆเหล่านี้ เขารับรู้แล้วเขาโอเคไหมเขามีปัญหาอะไรไหมแล้วเขาจะช่วยสนับสนุนอะไรซึ่งอันนี้มันเป็นมิติใหม่สำหรับประเทศไทยที่จะทำให้การเดินหน้าการบริหารประเทศนั้นเนี่ยมันไม่สะดุด
อืม
ไม่ใช่พอเปลี่ยนผ่านอำนาจปั๊บเนี่ยก็เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรนะคะแต่อันนี้มันเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับประเทศที่เขาเจริญแล้วประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้แต่ของประเทศไทยเราเนี่ยเรามีผู้นำที่ไม่ค่อยมีความรู้ไงไม่มีวิสัยทัศน์อยู่ในกาลาแลนด์ก็เลยบอก
อืม อืม
อุ๊ยอันนี้ทำออฟไซต์นะไม่ควรจะทำเพราะว่าสมัยฉันฉันยังไม่ทำเลยคือล้ำหน้าฉันไป แต่ประชาชนไม่ได้มองอย่างนั้นแน่นอนนะคะประชาชนมองว่ารัฐบาลของคุณพิธาเนี่ย
อืม
ฉับไวก้าวไกลแล้วก็ทันสมัยนะแล้วไม่เฉื่อยชาแล้วทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเราลองคิดดูนะคะว่าการที่รัฐบาลทำงานช้าไปวันหนึ่งเนี่ยประชาชนเสียประโยชน์มากแค่ไหนคิดง่ายๆถ้าเผื่อว่าลดค่าไฟฟ้าให้เขาวันนี้เนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้แบบไม่รันทดกับค่าครองชีพ
ครับ อืม
บรรดาองค์กรอุตสาหกรรมต่างๆที่เขาได้ลดค่าไฟฟ้าเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ไปลดค่าสินค้าให้ประชาชนได้หนึ่งวันที่ไม่ทำงานเนี่ย
อืม
มันฉุดรั้งไอ้กระเป๋าตังของประชาชนไปมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลทำเนี่ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับบรรดาผู้นำทั้งหลายที่พอได้รับเลือกตั้งแล้วขี้เกียจไม่ได้นะคะจะรอแต่รับรายงานไม่ได้แล้วนะแล้วการที่คุณพิธาเองเนี่ยทำตัวให้เป็นเหมือนกับคนธรรมดาการที่เขาไปออกสื่อกับคุณสรยุทธ์เนี่ย มันก็ดูเป็นเรื่องอะไรที่แบบ ดู อบอุ่นนะเพราะว่าคุณสรยุทธ์ก็เป็นสื่อที่ประชาชนเนี่ยรักคุณพิธาก็เป็นนักการเมืองที่ประชาชนชอบแล้วมาเจอกันก็ได้ทำอะไรที่มันเหมือนแบบชาวบ้านเขาทำอะธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบใส่สูทผูกไทหรือว่ามายืนเป็นเจ้านายแล้วก็ทำว่าฉันเนี่ยเหนือกว่าใครในโลกนี้ฉันจะไม่ทำอะไรที่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ ที่เขามาเจอกันแล้วเขาทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ง่ายๆเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกเข้าถึงและจากนี้ไปเนี่ยความเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้อยู่บนหอคอยละมันก็คืออยู่กับประชาชนอยู่ในวิถีของประชาชนอันนี้เป็นวิธีการสื่อสารทางการเมืองที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกใกล้ชิดกับผู้นำแล้วก็ทำในสิ่งที่ประชาชนเขาคาดหวัง อันนี้ต้องถือว่าเป็นผู้นำในดวงใจเลยล่ะค่ะ